กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านทุกรูปเจ้าค่ะ เรียน คณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางทองปริ่มพลตรี วันนี้ เป็นมื้อแรกค่ะที่กล่อมลูกแก้ม <laughs> จักสิเก่งหรือบ่เก่งล่ะค่ะมื้อนี้ยอมแพ้คุณพี่อุตสาแล้วแพ้ในใจแต่ว่าใจสู้คือเก่าค่ะขึ้นมาแล้วต้องสู้ค่ะ <laughs> กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เอาคืออยู่ผู้เดียว บ่มีพี่เลี้ยงเลย <laughs> ค่ะ อันนี้กะตา พาลูกมาหน้า หัวลงไปใส่หน้าแล้ว ป้อนเขาบักลาเปเปก้อนลูกข่อยชื่อว่าเปเป เมียชื่อว่าเมียใหญ่ปริม คำแพง เดี๋ยวเมียได้กล้วยมาอยู่ใส่ละกล้วยนี่พันเอาสะ สะ นานออกมาสามหน่วยกินเหลือหน่วยเดียวคักบ่ เบาหวานขึ้นเด้คันว่ามีกล้วยมานั่ง บักลาเป๊ะนอนถ่าแม่ขูดกล้วยจักบาทก้อนเท้าแม่มกเขายำเขาว่าได้เชียวโวไร ขูดกล้วยนี่ละเอ้า อันนี้เพื่อนเอื้อนว่าสาธิตเด็กน้อยเอาให้หลายบ่ได้มันสิแค้น กินบักลามาเกียดซอย โอ้ย สัวสิเลี้ยงใหญ่คำเพียงของแม่เปเปเอ้ย กันใหญ่มาแล้วก็เบิ่งแม่เด้อบักลา โอ้ยมาดังโม่เสียเท้า กินน้ำน้ำรองคอ กินกล้วยหวานจ่วยจ่วย อิ่มแล้วคำแพง ก็ล้างหัวมาละขี้ข้านไว้ให้ผัวล้าง ยัดของไว้ เอาส่งจากนอนบักละ โอ้ยเศร้าน้ำล้างหน้ามันจักบาทก่อน ใจ แต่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 จ้า หลานแม่เขานอนเขานอนลูกลูกนอนนอนแม่สิไปลูกกาแม่สิไปลูกกา ตัวอีพอเปื่อนวันนี้เล่าเชียวโวซ้ำกันเรียบ นอน จับดังมันขึ้นมันยังสีดังโม่ เอ้ย หม่องเก่าคือเก่า นกเอียงมาเลี้ยงควายเข้า นกเอียงมาเลี้ยงควายเข้า จ้า นอนเด้อบักลาดังโม่เป๊ะๆ เออ เออเออ นอนศาลา ลับตาแม่สิก่อน นอนอุแจวหลับแล้วแม่สิกวย สวยพ่อเพ็ญจังตื่นมากินข้าว กินข้าวแล้วจังแอวกินนม กินนมไผ่กะบ่คือนมแม่ นมเพิ่นสม นมแม่จังหวาน กินนมป่า นมอาเพิ่นกะว่า กินนมแม่จังใดแสโดน โอ้ย คือว่านอน นอนค่ะแม่ นอน หัวฟัดหัวแป้งย่ามมือแรงกับหัวแป้งหัวฟาดบักลานอนเป๊ะๆแม่ไปให้กะขี้คุ้ยเขาลา แม่ไปหน้ากะขี้คุ้ยเขาตู ขาหนึ่งคู่ขาหนึ่งเหยียดซอย ลมวอยวอยขี้ควายควันกา นอนศาลาลับตาช่วยช่วย เพื่อนมาขายกล้วยแม่สิซื้อให้กิน เพื่อนมาขายดินแม่สิซื้อให้อยู่ เพื่อนมาขายอูแม่สิซื้อให้นอน เพื่อนมาขายหมอนแม่สิซื้อให้เล่น เอ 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 แม่ไปให้สิปิ้งไก่ มา แม่ไปนาสิปิ้งป่ามาก่อน ไผ บ่นอนแมวเป่ากัดตา ฝาบ่แอมไก่น้อยตอดตา นอนสาลาลับตาแม่สิกอม นอนหูแก้วลับแล้วแม่สิกวย เออเออเออ เออ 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 ให้เจ้านอนศาลา หลับตาย้ำแม่กอมให้เจ้านอนอูแก้วหลับแล้วแม่สิกวย สวยเลิงเลิงแม่เพียนเลี้ยงถนอม ให้เจ้าใหญ่ ยากปานใดกะสิสู่เพียนเจ้าให้ใหญ่สูง ลูกแม่เอ๋ยลูกแม่เอ๋ย ค่ะ มาบักลาตื่นบัดนี้ สิพาไปเป็นกำลังใจอีพ่อวันนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ จบแล้วค่ะ
ครับสวดๆในคุณแม่นะครับว่าเป็นเพิ่นอันเหตุการณ์แสดงไว้ควงมือเอิ้นว่าแม่นทำท่าเอิ้นลูก
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ได้แม่นเอิ้นอีหลี ครับขอบคุณครับคุณแม่ท่องปิว